แชมป์โลกสเปนประเดิมสนามคอนเฟเดเรชั่นคัพกลุ่ม B นะครับเอาชนะแชมป์อเมริกาใต้อย่างอุรุกวัยขณะที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกยาย่าตูเร่เหมาคนเดียว 2 ลูกเลยนะครับช่วยให้ไอวอรี่โคสต์ชนะแทนซาเนียได้ส่วนผลกีฬาในบ้านเรานะครับซิมสิทธิ์ตายกอบกิจพลาจินถึงขั้นหืดจับเลยนะครับก่อนที่จะเฉือนเอาชนะพงษ์ธนัทวงศ์วานศรีสุขในพูล 9 ลูกชิงแชมป์ประเทศไทยติดตามกับผลกีฬารอบวันครับ ฟุตบอลคอนเฟเดเรชั่นคัพ 2013 ที่ประเทศบราซิล เริ่มกันที่กลุ่ม B ที่สนามอารีนาเบอร์นาบูโกแชมป์โลกสเปนพบกับแชมป์อเมริกาใต้อุรุกวัย นาทีที่ 20 สเปนพับสนามบุกอยู่ข้างเดียวได้ประตูขึ้นนำก่อนจากการยิงจังหวะเดียวของเปโดร โรดริเกส จากนั้นอีก 13 นาทีต่อมาเชส ฟาเบกัสจ่ายทะลุช่องให้โรเบโต โซราโดยิงให้สเปนขึ้นนำครึ่งแรก 2-2 ครึ่งหลังยังเป็นสเปนที่ครองเกมได้มากกว่าแต่ก่อนหมดเวลา 2 นาทีอุรุกวัยที่มาได้ประตูตีตื้นจากการปั่นฟรีคิกระยะ 25 หลาของหลุยส์ ซัวเรสจากนั้นทั้งสองทำประตูเพิ่มกันไม่ได้จบเกมสเปนเฉือนเอาชนะไปได้ 2-1 อีกคู่ในกลุ่ม A ที่สนามเอสตาดิโอโดมาราคานาเม็กซิโก แชมป์คอนคาเคฟโกลด์คัพพบอิตาลีรองแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป 2012 นาทีที่ 27 อิตาลีได้ประตูบุกขึ้นนำก่อน 1-0 จากฟรีคิกระยะ 27 หลาของอันเดรีย ปรีโลและนับเป็นประตูที่ 13 ในการลงเล่นทีมชาติครบ 100 นัด อย่างไรก็ตามนาทีที่ 33 อันเดรีย บาซายีเซนเตอร์ฮาฟอิตาลีเสียบสกัดโจวานี่ เดอร์ส ซานโตสล้มลงในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินให้จุดโทษทันทีและเป็นอาร์เบีย เอร์นันเดส ชิชาริโดสังหารเข้าไปให้เม็กซิโกตีเสมอได้สำเร็จในครึ่งแรก 1-1 ครึ่งหลังนาทีที่ 77 อิตาลีมาได้ประตูชัยจากการหลุดเข้าไปยิงของมาริโอ บาโลเดรีจบเกมอิตาลีเอาชนะไปได้ 2-1 ต่อกันด้วยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2014 โซนแอฟริกา stage ที่ 2 กลุ่ม C ที่สนามเบนจามิน เอ็มคาปา เนชั่นแนลสเตเดียมเจ้าถิ่นแทนซาเนียต้องชนะเกมนี้เท่านั้นหากหวังที่จะลุ้นเข้ารอบเปิดบ้านพบกับไอวอรี่โคสต์ที่เกมนี้หากบุกมาชนะจะลอยลำเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายของโซนทันทีผลปรากฏว่าไอวอรี่โคสต์บุกมาเอาชนะไปได้อย่างสนุก 4-2 ส่งผลทำให้ไอวอรี่โคสต์คว้าแชมป์กลุ่มพร้อมกับผ่านเข้าไปเล่นในรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายของทวีปอย่างแน่นอน การแข่งขันพูล 9 ลูกชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2556 ที่ TBC Snooker Center รามคำแหง แข่งขันวันแรกในรอบคัดเลือกแบบพบกันหมด 7 rack ซิมสิตายกอบกิจพลาจิน ดีกรีทีมชาติไทยและเป็นมือวางอันดับ 3 ของรายการ ในชุดเสื้อสีฟ้า พบกับพงษ์ธนัทวงศ์วานศรีสุข 4 rack แรกกอบกิจอาศัยการแทงทีเด็ดขึ้นนำ3-1 แต่หลังจากนั้นกลับเป็นพงษ์ธนัทที่คุมจังหวะได้ ก่อนที่สกอร์จะขึ้นมาเสมอกัน 6-6 rack ทำให้ต้องตัดสินกันใน rack สุดท้าย ผลปรากฏว่ากอบกิจพลาจินเอาชนะไปได้ 7-6 rack อีกคู่ณัฐวัฒน์วังตั้งเจริญในชุดเสื้อสีดำพบกับรัฐนันรูปปัด ผลปรากฏว่าณัฐวัฒน์อาศัยการ control ลูกที่แน่นอนกว่า เอาชนะไปได้ 7-2 rack สำหรับพูล 9 ลูกชิงแชมป์ประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ ยังแข่งขันแบบพบกันหมด ผู้สนใจเข้าชมได้ฟรีที่ TBC Snooker Center รามคำแหง คู่แรกเวลา 10:30 น.